สบายดีเนาะพี่น้องเฮา อยู่กับข้าพเจ้าช่างชายเนาะ คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถนาเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับของค่ายช่างชายเองเนาะ ก็สิ เป็น คลิปสุดท้ายแหละสำหรับคันนี้ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็สิได้มาเอาละ คันนี้ก็สิไปประจำอยู่ทางหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อ มันไว้ ในหน้าจอเนาะ ติดต่อหาเจ้าของรถเพิ่นเพื่อขอเบิ่งว่าเออ รถไถดัดแปลงมันเป็นแบบใดเนาะ เพิ่นก็ให้ใส่สามผาน เจ้าของรถเพิ่นให้ใส่สามผาน เราก็มาเก็บภาพไว้ เพราะว่าสิได้จากกันละ แล้วก็เป็นประมาณ ท้ายๆอาทิตย์เนาะ เพิ่นสิ ได้ให้รถขนส่งมาเอาให้ แก่ขึ้นเมื่อประจำอยู่หลวงพระบาง สำหรับคันนี้ก็ปรับปรุงขึ้นมาโดยเฉพาะมันผานไถ ที่ว่าเป็นผานแบบ กดล้อ กดไถและล้อบ่ลอย เพื่อให้ ผู้ ขับมือใหม่เนาะ ขับได้ง่ายใช้ได้ง่ายขึ้น ว่าส่วนหลายพี่น้องเฮาก็มือใหม่ก็ส่วนหลายมักกดคอนโทรลแบบแช่ไว้เลย กดผานไถลงแช่ไว้เลย <laughs> ล้อสิลอยเลยเฮ็ด ให้มันไถ ล้อมันลอยแล้วมันบ่ไปเนาะ ไถก็บ่ไปบ่แล่นรถบ่แล่น ก็เฮ็ดให้ยุ่งยากเนาะในการไถ ว่ามือใหม่เนี่ยเนาะ อันนี้ก็ช่างชายก็ปรับปรุงขึ้นมาเฮ็ดให้กดล้อบ่ลอย กดแช่ไว้ได้เลยเนาะสำหรับ ผานไถรุ่นนี้กดแช่ไว้ได้เลย หลังจากส่งมอบคันนี้แล้วแล้วก็ สิได้ เฮ็ดคันนั้นต่อเนาะ คันที่ว่าสิว่าสิให้มันแล้วพร้อมกันสองคันก็บ่แล้วซ้ำ <laughs> เพราะว่าทุนมันหลายเนาะงบมันหลาย <laughs> มันก็เลยบ่พอไปใส่คันนั้น ก็เลยว่าได้แล้วคันเดียวไปก่อน พี่น้องเราอยู่ทางหลวงพระบางเนาะก็อยากเบิ่งก็ ติดต่อเพิ่น ขอเบิ่งนำเพิ่นเนาะขอเบิ่งนำเจ้าของรถเพิ่น เพราะว่าพี่น้องเราหลายคนก็ยัง ตัดสินใจบ่ได้เนาะว่าอยากดัดแปลงบ่หรือบ่อยากเฮ็ดเนาะหรือว่าเฮ็ดไปแล้วมันสิคุ้มค่าบ่ จังนั้นเลยครับฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ช่างชายนี่เด้อ เดี๋ยวมื้อได้ส่งมอบแล้วก็สิได้ถ่ายคลิป ตอนส่งมอบ รถขึ้นรถขนส่ง ไว้ให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งตื่มอีก